ผมแอบแก้หลังไมค์ไปนิดนึงครับ ตรงนี้ส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่แก้นะครับ เป็นส่วนของการขนส่งสินค้าเข้าภายในเมืองเนาะ เห็นไหมทุกคนเครื่องบินเข้ามาแบบเยอะมาก ที่สังเกตไหมครับทุกคนเห็นปะเครื่องบินเขาจะเข้าแค่ล็อกกลาง ล็อกนี้ก็ว่างเขาไม่เข้านะครับ นั่นแหละทำไม <laughs> ทำไม รู้ไหมก่อนหน้าทุกคนคือเรามีตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็นแบบที่รับสินค้าเหมือนกันเนาะและแทนที่เขาจะแบบว่าแบบแบ่งๆกัน เขาก็มาออตรงนี้ฮะ แล้วแบบเครื่องบินก็ติดยาวเลย ใช่ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม <laughs> แล้วพอตรงนี้ติดปุ๊บ พอเครื่องบินจะออกตรงนี้ปุ๊บก็ติดเช่นกัน มันก็ติดยาวเลยผมก็อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็เนี่ยกลับมาติดละคำถามคือทำไมพี่ไม่แบ่งกันเข้า <laughs> อ๋อนี่ไม่แบ่งแล้วโอเคโอเค ก็ยังดีกว่ารอบนั้นนะครับ ที่เข้าวัน3อันตรงนี้ <laughs> ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เครื่องบินข้างบนก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะโอ้โห ทุกคนเห็นไหม โอ้โห ผมซูมให้ดูฮะ เครื่องบินอะไรวะเนี่ย